Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
ก่อนนะ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ครับ
ขออนุญาตพี่บนครับเป็นตัวแทน ขออนุญาตพี่บนในฐานะเพื่อนเก่าอวยพรหน่อยครับ
ก็ เพื่อนกบครับ น้องๆเขาฝากให้ บนอ่ะเป็นตัวแทนในการพูด น้ำตาลจะไหลเพราะว่าเป็นครั้งแรกตั้งแต่เราคบกันมาเนี่ยได้ Happy Birthday
กี่ปีครับกี่ปีแล้ว
น่าจะสามสิบกว่า
สามสิบกว่าปีครับ
ก็เอ่อก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะในโลกนี้ ช่วยดลบันดาลแล้วก็คุ้มครองให้กบ มีอายุ มั่นขวัญยืนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ตอนนี้คงไม่ต้อง อธิษฐานอย่างอื่นนะนอกจากสุขภาพแล้วในวัยเรา ขอให้มีแต่ทั้งความสุขกายสบายใจ แล้วก็อยู่กับพี่แอล ตลอดไป
และขอให้เป็นหัวหน้าแก๊งเด็กด้วย
แล้วก็น้องๆทุกคนก็
ที่พูดมาทั้งหมดดีหมดเลยสุดท้ายนี่
ต้องพูด
อันนี้อัน
เพราะว่าเดี๋ยวจะ
สคริปต์มา
เห็นยังนั่นกันเรื่องจตุรคามอยู่ก็เลยต้องรีบพูด Happy Birthday นะครับแทนน้องๆทุกคนนะครับ
ก็ครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ ที่ยังระลึกแล้วก็คิดถึงกันเสมอนะครับ ก็บอกว่าคนเราเนี่ยได้มาเจอกันเนี่ย มันเป็น destiny เรามีคน แปด billion on a planet, but how we meet each other is that important and it's magical. Then เราก็ใช้สิ่งที่ดีๆด้วยกันเนี่ยให้มันเป็นประโยชน์สำหรับอนาคตต่อไป แล้วก็เช่นกันขอให้ทุกคนสุขกายสุขใจสำคัญสุดเนาะสุขภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็จิตใจแข็งแรง เพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายและจิตใจนี้ไปอีกนาน เพราะฉะนั้น will power ของจิตใจสำคัญที่สุดนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมี will power ที่เต็มไม่ไม่เคยตก นะ แล้วก็ขึ้นไปเรื่อยๆ ขอบคุณนะครับ
เป่าเป่าก่อน เป่า
แล้ว
ฟังฟังเป่าได้ฮะ
ไม่เพราะว่าเด็กๆก็จะชอบเป่าตลอด
แอลกับกบเนี่ยรู้จักกันมา เกือบจะสี่สิบกว่าปีแล้ว ตั้งแต่เป็นเพื่อนกัน ตั้งแต่เขาอยู่โกดัก แล้วก็
พูดถึงแบรนด์
จะไปจีบเขา <laughs> ตอนเป็นเล่นเอ่ออะไรเป็นเพื่อนกันอะแล้วก็รักกันมาก แล้วก็อยู่ด้วยกันมาตลอดแบบ ว่าถ้าไม่มีเขาเนี่ยรู้สึกมันหวิวอะ <laughs> ก็เลยบอกวิวไม่ได้พูดแล้วอยู่ฝากเองนะเข้าใจไม่ได้
โอเคครับไม่มีวิวแน่นอนครับ
ไม่มีวิวแน่นอน แล้วก็เป็นคนที่น่ารักมากแล้วก็ดูแลแล้วก็เป็นคนที่จริงใจมาก นะ หน้าตาก็เป็นคนที่แบบ ตัวเล็กแต่ก็ใจใหญ่ ค่ะแล้ว never look for the earth, always look for the Mars. ใช่ไม่เคยเลยมองไม่มีมองนู่น
<laughs> อะไรนะ
ก็คอยดึงก็ลงมา เขาสุดยอดเขาสุดยอดหาไม่ได้อีกแล้วพันนี้ไม่มีแล้ว
อ้าวเป่าเลย
กว่าจะเร็วเข้าเร็วมันนี่สิ
เอาเป่าเร็วเป่าเป่าก่อน
ไม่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 มีของขวัญแล้ว
เป่า
ไม่ให้เขาเลยปกติเขาจะเกิดเก้าเก้า เขาจัดปีหนึ่งปีปีหนึ่งเขาจัดเก้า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  ปีหนึ่งเก้าเก้าเก้า
เข้าไป
ไปได้ ได้ค่ะเป็นของขวัญของเขา
Thank you
หนัก
ใช่ เปิดบ้านเปิดบ้าน
ใช่เขาจัดที่บ้านที่เปิดบ้านใหม่อ่าโอเคเอาเป่าให้เขาเป่า
อ้าวมาให้ให้คุณเอาเป่า
เอาเอาเป่าเลยเลยไม่ใช่วันเกิดฉัน
เป่าเป็นเป็นคนไม่ชอบเป่าเชิญ
อ่าเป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 ่า
เอาช่วยกัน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  เป่า การรวมพลังเร็วรวมพลัง
แรงแรงดี
นี่ยังไม่ทันเป่าเลยมันดับไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ไฟนะนี่เทียน ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณนะครับ
ก่อนแก
อ๋อ